เสร็จกูซึม ฮ่าฮ่าฮ่า
เรียบร้อยหนึ่ง
ได้แล้ว ไหนลองดิ เฮ้ยแจม
เอ้ย
โอเค แล้วก็ อันนี้แหละ ตัวใครตัวมัน
<chuckles> ก็มาติดตรงนี้ต่อ
ตัวใครตัว
แม็กอยู่ตรงไหนของแมปปะตรงนั้นอะ
อ๋อ นี่เลยเพื่อน เพื่อนต้องไปอันนี้ก่อนนะ ไปไอ้นี่ก่อน เนี่ย ตรงนี้ แล้วเพื่อนไปนั่นยัง จริงๆเข้ามาได้เลยนะนี่มันจะอยู่ในถ้ำ
น่าจะ น่าจะทำแล้วปะ
ทำแล้วใช่ไหมในเนี้ย
เหมือนมันจะเป็น
แล้วเข้ามาในถ้ำใช่เพื่อน
เวทหรือเปล่าตรงนั้นอะ
เข้ามาในถ้ำ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะอยู่ตรงเนี้ย
อืม หมันเคี้ยวเริ่มหมันเคี้ยวละ
ใช่ สักหน่อย เนี่ยเพื่อนวาร์ปมาตรงนี้ก็ได้นะ อันเนี้ยมันจะเป็นชั้นสอง
โอเคโอเค
รู้สึกว่าใช่นะ
ว่าไป
ลองลองดูลองดู ถ้าไม่ใช่ก็ เดินใหม่ <laughs> มาเพื่อน หมั่นเคี้ยวเว้ย มาจัดสักหน่อยเว้ย จะได้ช่วยกันนี่เฮียช่วยกันคิดหน่อยเพื่อนนาย อืม อืม ขึ้นไปลูกพ่อ อย่าไปท้อ
ขึ้นมือขึ้นมือ
อย่าไปท้อ เฮ้ย
อืม
อย่า ขึ้นไป โอ้โห
มามาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ววาร์ปได้ปะ ลองปะ ลองวาร์ปมาปะ
ได้ได้วาร์ปมันมาวาร์ปมานี่มามาไอ้นี่เลย
อ๋อ กูก็เดินหาตั้งนาน ทั้งทที่แม็กก็วาร์ปได้นะ โอ้ อืม ขึ้นไป ขึ้นไป อืม ของมัน
ลง
ของมันน่าจะดีนะแม็กว่า เพราะว่า แม่งเก็บไว้ที่ลับเลยอ่ะ
อืม
ลับจริงๆอ่ะเออ
กะไม่ให้ใช้เลย
กะแบบ <laughs> กะไม่ให้แบบ กะไม่ให้ใครเล่นเลยอ่ะ แบบ จี เอ็ม เล่นคนแรกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย สัตว์
แล้วถ้าไม่มีใครมาทำคลิปบอกก็ไม่รู้กันอ่ะ
จริงเพื่อนจริง ใช่ ก็หากัน ก็ไม่รู้มีคนที่สังเกตจริงๆอ่ะรู้
จัด
อันเนี้ยมาถึง step ที่สองละ ก็คือโดดถึงไอ้นี่ได้ละ เพื่อนเดินเข้ามาเรื่อยๆ มันอยู่ตรงหุ่นนรกเนี่ย
เออถึงนี่ถึงที่กำลังกระโดดอยู่เลย
<chuckles> ชื่อใหม่
โอเค ไปกระโดดอยู่ใช่ไหม
อืม
เอาลา เอาลา งานนี้มี challenge อืม อืม ขึ้นไป ลูกพ่อ อย่าหน่อมแนมดิวะ
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ขึ้นไปอีก ขึ้นไป สัตว์ขึ้นไปดิไอ้เหี้ย ขึ้นไปดิ ขึ้นไป หมดละมานาต้องรอมานาด้วยนะต้องรอไอ้ stamina ข้างล่าง รอหลอด
ในคลิปมันขึ้นไปบนหัวเลยเหรอพี่
ขึ้นไปใช่ครับขึ้นไปตรงนู่นเลยตรงไอ้บนแง่งมือเนี่ย
โอ้
บนหัวเลยน่ะ แล้วก็หันมาปุ๊บ
มันขึ้นยังไง
เออขึ้นไปได้ยังไง
แล้วก็จก
นี่คือคำถาม
แล้วใช้ skill จกกะปิแล้วก็ได้เลย
อ๋อ สกิลจกกะปิ
ใช่
<chuckles>
<laughs> มันกวนตีนเกมอ่ะ แต่ยังดีนะเราเรามีวิธีนี้แล้วไงเราแบบใช้ร่มเออบินมาข้างบนได้แล้ว นะ มันก็โอเคอ่ะ แต่ตรงนี้เนี่ยดิ
จกกะปิอ่ะดีละจกข้าวเหนียวเดี๋ยวมันจะอร่อยเกิน
เดี๋ยวพี่ต้องถอดเสื้อก่อนมันเป็นสูตรเสื้อที่นี่เกะกะไอ้สัส
เอา
ตอนนี้ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเกะกะ
ถอดหมดอะ <laughs> เนี่ยถอด เดี๋ยวต้องถอด โอเค หมวกด้วยหมวกมันเกะกะ จริงๆอันนี้จริงๆถอด ไป หนักกว่าเดิมอีกเอา อืม อืม ขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ย มันต้องมีแง่งอ่ะมันต้องมีมุมเว้ย โอเค แต่นี่เขาโดดมุมนี้กันเลยนะไอในคลิปอะ
โอ้โหนี่แม่ง ไม่มีมุมเลยว่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาว่ะ
ไอ้เข้าข้อมือไม่ได้ต้องเข้าข้างหลัง ข้อมือแม่งไหลลงอ่ะ
เฮ้ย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 
อุ้ย
เจอกูจกกะปิจกกะปิ
จกกะปิได้หรือยัง
ไอ้สัตว์มึงกดผิด skill
โอ้ย ทัน
โอ้โห เฮ้ย ยังอยู่
เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
ยังอยู่อุ้ยมาแล้วเพื่อน
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โหถ่าย
เอาแล้วล่ะ
ถ่ายรูปก่อน skill นรก
เอาแล้วไง ชื่อชื่อชื่อคลิป
เออชื่อคลิปว่า skill นรก อ่า เซ็งเลยแม่ง มันมีท่าไหนที่มันให้คุยเปล่าวะ
<chuckles> แบบ
เฮีย ไม่ได้เหรอ
ไม่ให้ใช้อีโมดด้วย
อืม เจอกู เสร็จกู ซึม ฮ่าฮ่าฮ่า
เรียบร้อย
ได้แล้วโว้ เรียบร้อย อัพเต็มจริง เจอกู ว้า
เดี๋ยวผมตามรอยไป
จัดไปน้องชาย แล้วก็อันนี้ใส่ไว้
โอ้โห หินโคตรเยอะ
ฮะ จะเต็มเลยเนี่ย เหลืออีกนิดนึง อันนี้ อันนี้ season shop เหลืออีกวันหนึ่งพอดี เจอกู สัตว์
พอดีไป
skill โจคาปิ กว่าจะมา นี้ แล้วแม่งสำคัญทุก skill เลย เอาน่าจะต้องแทนอันนี้แหละ
<chuckles>
แล้วก็ เอาอันนี้ออก โอเค โอ้แม่งโคตรยากเลย ไม่อยากลงเลยอ่ะ
ผมว่ากว่าจะขึ้นได้เนาะ
เออ เป็นไงเพื่อนได้ยัง
โอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ย
<laughs> ได้ของจริง ได้ของจริงเลยแหละ
เดี๋ยวจะ น่าจะไม่ยากแล้ว
ใช่ไหม นี่